สวัสดีชาว LRP นะครับ ไม่พูดพี่ลำพี่ลายเยอะเนาะ เรามาเล่น Splinterlands กันนะครับ วันนี้ผมกลับมา อยู่กับเกม Splinterlands แล้วก็พร้อมกันเล่นกับเพื่อนๆ ก็มาลองเล่นกันสักตาสองตาแล้วกันนะครับ เนี่ยผมเหลือ quest อีก 3 อันเว้ย คือวันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องเล่น quest ที่เขากำหนดมาให้นะครับ 5 quest แล้วเราก็จะได้ เปิดกล่องสุ่ม นะซึ่งในกล่องก็มีโอกาสที่จะได้ทั้ง Dark Energy แล้วก็มีโอกาสที่จะได้การ์ดนะครับ ราคาแพง ตั้งแต่1ดอลนะครับ 0.5 ดอลไปจนถึง 100 700 ดอล1,000 ดอลกันเลยทีเดียว นะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของไอ้ตรง ชื่ออะไรว่า ไอ้ที่มันเป็นนี่นะครับ ผมว่าน่าใช่นะครับ หรือเปล่าวะ ไม่จำไม่ได้ Inventory อ่ะนะครับ นี่นะก็จะได้ในส่วนของ potion พวกนี้มานะครับ ซึ่ง ก็เอาไว้เปิดสำหรับแพ็คนะครับ แต่ตอนนี้แพ็คกันหมดแล้วก็ดูมันไม่มีประโยชน์นะ แล้วก็ในส่วนของ Quest Potion เนี่ย เราสามารถที่ไปซื้อได้ใน shop นะครับ เป็นราคา 750 dex นั่นเอง ซึ่งแต่ก่อนสามารถใช้โกตัวนี้ซื้อได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็ เป็น 750 ต่อ 1 ขวดนะครับ ซึ่ง นั่นจะทำให้ คุณต้องใช้ dex 750 แล้วทำให้คุณสามารถที่จะเปิดนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดกล่องนี้ได้ถึง 5 กล่องเพิ่มเลยทีเดียวนะครับ เป็น 6 กล่องใน 1 quest ถ้าใช้อันนี้นะครับลองไปเล่นดูไป จีด ไฟล้วนๆ มาลองฉีกกดดูนะครับเดี๋ยวลองเล่น เผ่าที่ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ นะครับเขาเล่นไฟมาแล้วก็เล่นพืชลองดูนะครับ ไปไหนดี ลองเป็น ไอ้ม้านะครับม้า ที่ตัวนี้ผมชอบมากกว่าแต่มันตายเร็วไปหน่อยนะครับ ม้าแล้วก็ มีโอกาสที่จะพิชิตก็ได้ไหมนะม้าแล้วก็ จะเป็นตัวล้วงนะครับ ล้วงสักนิดนึงดีกว่า แล้วก็พวก โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นโกเลมแล้วล่ะนะครับสำหรับแท้งเรา แล้วเราก็จะเลือกเป็นในส่วนของล้วงนะครับ เป็นล้วง นะครับทั้ง2ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวการตันนะเดี๋ยวเอาไว้หลังสุดแล้วก็ ลด speed 1ตัวนะครับ8นะ มีอะไรน่าเล่นเลยนะครับ ผมน่าใช้ล้วงเยอะเกินไปนะเอาไปดูที่การ์ด5ที่เป็นธนูสักใบนะครับF4 ดีครับดีครับแล้วก็ตามด้วย5อีกสักตัวหนึ่ง ซึ่งนั่น จะทำให้ผมสามารถที่จะใส่ธนูได้ นะครับแล้วก็เอาออกไปรอตรงนี้ นี่น่าจะ perfect อยู่พอสมควรแล้วนะฮะ ลองดูนะครับ เช็คว่าไม่รอด ล่อมัน โอ้ย โอ้โหตีแมลงอ้าวเชี่ย ยูเลตไปแล้วหนึ่ง โอ้โหแล้วไงวะ โอ้โห ล้วงผมไม่มีประโยชน์เลยครับตอนนี้แทบจะ ไม่ทำหน้าที่เลย มันตีไม่ได้เข้าอ่ะอ๋อมัน ยังไงของเขาวะนะอี เอ้าเฮ้ยโอ้โหยังมีหมาหน้าเวรนี่อีก หมานี่มันไว้ใจไม่ได้เว้ย ฮิวอ่ะ ผมน่าจะแพ้แล้วนะตอนนี้ ทำ quest ไม่สำเร็จครับ ไปต่อ17นะฮะ ผมก็ต้องเล่นเผ่าที่ผมถนัดแล้วแหละนะฮะ แบบนี้ก็คงจะต้องเป็นฮิลนะครับแล้วก็ล้วง2ตัวนี้ที่ผมคุ้นเคยนะฮะ แล้วก็อีกสัก3นะผมว่าไม่น่า work นะครับต้องเอาล้วงออก1ตัว แล้วก็ลองใส่ มันไม่ได้ไม่ดีนะครับไม่ได้ว่ะ5นะครับเราลองไปดู ตัวที่โจมตีด้วย5สักหน่อยนึง นี่ครับแบบนี้น่าจะ work หรือเปล่าไม่รู้นะลองดูนะครับ นานนะอันนี้เราฝั่งนู้นเขา เลือกการ์ดเนี่ยว่าจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง มาแล้วครับ บูม มา ยิงไม่โดนผมแล้วนะฮะ ตีไม่แรงอย่างนี้นะครับน่าจะเสร็จเรานะครับเพราะว่าเราฮิวเนาะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผมต้องยัดให้ทันก่อนที่ผมจะตายนะครับ โอ้โหตายไปก่อนแล้วนะอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วว่ะ แย่นะครับ ไม่เป็นไรอัดต่อไป มาครับแสงครับแสง เล่นแสงสูตรเดิมครับขออนุญาตแบบลองแบบคนดื้อเล่นนะครับ ไป มืดเจอแสงครับ โหมาแค่3ตัวหน่อๆครับผม อันนี้ผมน่าจะ ต้องลองสู้ดูครับเขาเพิ่มเกราะมาว่ะนะฮะแม่งเกราะแม่งเยอะจัดเลยฮะดูฮะ แม่งยัดผมแบบ ยัดมาเต็มเกราะแบบ เลือดทั้งเลือดทั้งเกราะครับผมโอ้โหล้วงผมไปแล้วหนึ่งไม่มีล้วงเหลือแล้วนะครับตอนนี้นะเหลือแค่จังหวะตีไกลอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าฮิวยังอยู่นะครับ ผมก็ว่ามันน่าจะทำหน้าที่ล้วงให้ได้บ้างนะยังเหลือล้วงอีกหนึ่ง และโอ้ yes ฉันทำได้นะครับ เหลืออีก2 quest นะครับไป ต้องบู๊หน่อยนะครับน่าจะครบ ไม่น่ายากเกินไปนะครับ มาครับ20นะ ถ้าเป็นทีมเดิมนะฮะผมจะลองเป็น Dream Team ก่อนนะครับ แบบนี้ก็น่าจะ work นะครับเอาจริงๆแล้วไป โอ้โหมืดเจอมืดครับ แต่มืดผมน่าจะได้ตีก่อนนะ มืดผมอยู่ด้านบนนะครับทุกคน อ้าวโดนซัด เขาไม่ได้ตีให้แบบนี้ฮะเพราะว่าผมมาเร็วกว่าเขานิดนึงครับเพราะว่ามีสโลตรงนี้นะครับติดมาด้วยนะฮะทำให้เขา ไม่สามารถที่จะเล่นอะไรได้เลยนะครับตอนนี้แบบนี้แย่ นะฮะเขาน่าจะ กดหนักพอสมควรแล้ว ต้องล้วงครั้งนี้ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งฮะ ไป29นะครับมาเยอะแบบนี้ผมต้องลองแบบนี้ดูครับ นะครับชุดเซ็ตนะฮะ Happy Meal 4นะครับต้องการ4 1ตัวนะครับซึ่ง น่าจะเป็นตัวนี้นะฮะ น่าจะเอาอยู่นะครับไป ฝั่งนู้นก็เลือกการเร็วเหมือนกันครับน่าจะมั่นใจ ในพลังตัวเองมาแล้วเหมือนกันนะ แบบนี้มีช็อตครับ มีฮิวมาด้วยหนึ่งนะครับ เปิดงานมาด้วยม้าผมตีไม่เข้าเลยฮะตอนนี้ ม้ากลายเป็นเหมือน โดนลุมสกรรมครับ ม้าเป็นเหมือนตัวยืนแทนเลยครับตอนนี้ผลักฮิวขึ้นไปแล้วครับ เอาล่ะถ้าฮิวทันนะครับงานนี้ก็มีมันได้อยู่ งานนี้ขอให้ตีเวทสักทีนะโอ้โหไม่ทันแล้วแบบนี้ ไม่น่าเข้าถึงแล้วฮะเพราะว่าตัวล้วง ตัวแทงตัวนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับนะจังหวะนี้ น่าจะแพ้ครับ ไปต่อครับอีกสักตา ต้องชนะแล้วสิแบบนี้นะ ผมมีภารกิจเดียวครับตอนนี้แต่ที่จริงแล้วในจังหวะแบบนี้อยากเล่นไฟมากกว่าเนี่ยอยากเล่นไฟมากกว่านะครับ ต้องขอเป็นสูตรนี้นะ สูตรไฟนะครับ ก็ตัว4นะครับมี ยิงไกลให้ผมสักตัวไหมฮะที่ยิงไม่น่านะครับไม่น่าต้องทำแบบนั้นเลยนะไม่น่าต้อง ทำแบบนั้นนะน่าจะไปแบบนี้นะครับไป มาลดโจมตีผมครับ เขาน่าจะเล่นฮิวมานะ เอาแล้วครับตามคาดครับมีฮิวมีล้วงนะครับแล้วก็ มี Target Monster Range นะครับผมก็โดนตัวนี้นะครับ น่าจะอยู่ได้ไม่กี่ตานะตัวนี้ ฝั่งผมน่าจะ แต่ถ้าเกิดว่าเราล้วงเขาทันนะครับนั่นแหละเรียบร้อยแล้วนะฮะจังหวะนี้ ขอให้ล้วงเขาทำงานไม่ทันนะครับเพราะว่าถ้าเราล้วงก่อนเนี่ยไม่ทันนะ เราสะท้อนไม่ทันครับ แบบนี้ตีกันนัวแล้วฮะทั้งฮิวทั้งนัวฮิวกันไปเรื่อยๆแบบนี้ เลือดเขา5ด้วยนะฮะ มันจะไม่ทดกลับลงมานะครับ นะฮะฮิวผมเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยนะครับมันไม่จบนะฮะ ก็ต้องลองกด skip ไปเลยนะฮะเป็นผมชนะนะครับไม่รู้เป็นไร เย้ แต่ว่าเราเล่นไฟนะครับเรายังไม่ได้ quest นะฮะต้องไปเล่น quest สัก ตาหนึ่งให้ครบ เอาละเราต้องเล่นตัวที่เรามั่นใจแล้วว่าเราจะชนะนะครับที่จริง mana น้อยแบบนี้ผมก็ยังคงอยากจะเล่น step เดิมอยู่นะอย่างที่คนเห็นเมื่อกี้ เล่นชนะไว้ก่อนครับ อย่างเราชนะก็ได้ deck นะฮะแล้วก็เราไปเก็บ quest เอาตาต่อไปที่เราถนัด จะดีกว่า นะครับ มาครับมา เจอไฟผมหน่อยฮะ ไปก่อนเลยครับหนึ่ง เราได้เปิดก่อนนะครับได้เปรียบ ปีเขากลับมาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ล้วงระเบิด ถ้าขนาดนี้ผมไม่น่ารอดครับแพ้ครับ เล่นเวทนะ เขาเล่นด้านเล่นเผ่าเดทมานะครับ ไปเราลองเล่นเดทดูมั่งนะครับ3นะครับน่าจะเป็นแบบนี้เนาะ ผมก็ไม่รู้นะลองดูแบบนี้แล้วกันนะครับ ฝั่งเขาจะเล่นอะไรมา โอ้ซอมบี้นะครับ เน้นชนมาเลยนะครับ แต่ผมมีล้วงนะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับ เขาชนมาข้างหน้าอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เราน่าจะเผด็จศึกนะครับเพราะว่า speed เรานี่เยอะกว่านะครับ แล้วก็ตัวหลังนี่ ไม่โจมตีทะลุมา เพราะฉะนั้น <laughs> โอ้น่าจะติดกินนิ่มอยู่นะครับ ก็ลุมตีนะครับแบบนี้ลุมตีแบบนี้น่าจะชนะอยู่ละครับบอกแบบนี้ เสมอแน่ๆแบบนี้โอ้โห ไม่ให้เราไปครับ โอ้โห mana cap เต็มนะฮะเขาเล่นไฟมานะครับผมก็ต้อง ขอเล่นเวทชุดเต็มผมบ้างแล้วล่ะนะครับ ลวงนะฮะเรามีลวงแค่นี้นะแล้วเราอาจจะต้องเอาไปแล้วแหละนะครับเพราะไม่งั้น เราก็จะล้วงไม่ได้นะครับ ไปฮะ ผมน่าจะแพ้ผมไม่รู้ว่าผมน่าจะแพ้ไฟชุดเต็มนะ ลองลุ้นกันดูครับ ไม่มีเวทมาเลยฮะผมโดนแล้วนะฮะน่าจะโดนเล่นแล้วล่ะนะครับแบบนี้ตรงแบบนี้ผม น่าจะเกลือเกินไปนะครับทีมที่เลือกมา โอ้ยไปแล้วครับทีเด็ดผม ถือว่าหน่วงไปแล้วหนึ่งเนี่ยนะครับอย่างนี้ หน่วงจิตนะ อย่างนี้มันแหม่งๆแล้วฮะ ขอให้ยังยืนไหวนะครับถ้าเกิดว่าฮิวยังอยู่ ใจโอ้โหอย่างนี้แหละครับอย่างนี้ยังพอมีมันว่ะล้วงได้จบโอเค ล้วงได้ทำงานตัวเองแล้วนะครับเลือดมาเลยเป็นหมา น่าจะฮิวไม่ทันชนะ yes โอ้โหสุดยอดไปเลยฮะ แบบนี้มันจริงนะครับ ผมก็จะใช้นะครับสิ่งในสิ่งที่ผมมีก็คือไอ้เจ้า potion ที่พูดถึงนะครับ ก็คือ potion อันนี้นะฮะผมว่ามีอยู่ แล้วเดี๋ยวจะทำการเปิดกันนะครับ ไป นี่ฮะ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็กล่องที่เขาให้มาจากการเปิด quest นะครับมา โอ้โห ขอเถอะวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหได้เท่าไหร่เนี่ยไม่คุ้มนะเนี่ยนะครับไม่โคตรเกลือเลยนะครับ โคตรเกลือนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะวันหนึ่งเราก็มี เด็กเล่นน้อยนะก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับสะสมกันไปเรื่อยๆถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยแล้วก็เล่นได้แบบไม่น่าเบื่อเลยนะฮะ นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องลาไปก่อนนะครับผมจะขอตัวแล้วนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับใครที่ชอบก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละบุยบุย